สวัสดีครับกำนันยำปูกับหลานหน่อยครับหรือฟูริสนะครับ มื้อนี้ อ่ายามแลงของวันที่ สามสิบเอ็ด วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ มากินข้าวแลงนำกันครับ วันนี้กินคนเดียว ตอนนี้กินคนเดียวครับ หลานหน่อย พอใบเตยแม่ใบเตยไป ไปตลาด หนึ่งเขาไว้ให้ครับหนึ่งเขาแรงหนึ่งเขาห่อนๆไว้ให้ แล้วก็อาหารมื้อนี้ครับ อ้าวแนะนำเมนูกันหน่อย อ้าว กล่องคือเป็นยังไง เอาไหมเอาไหมเอาไหม อ่า นี่ครับเอา กลมกล่องในแมวเว้ย อ่านี่ครับ เมนูอาหารวันนี้ หลักๆครับ ตัวนี้แจ่วบอง แจ่วแปลกต่ำซื้อมาไว้แต่ว่านนี้ ตัวนี้ เป็นปลาแห้งครับอันนี้ทอดปลาปลาแห้งอบครับอบฟ้าฟ้าอบ เป็นปลาแห้ง พ่อใบเตยเป็นผู้อัน อบให้ หลายผดที่จริงอบยักสามตัวสี่ตัวก็น่าจะอิ่มอันนี้มันหลาย แล้วก็ตัวนี้ครับ น้ำพริกมื้อนี้จะมาชิมน้ำพริกกันครับ น้ำพริก เรียกว่า น้ำพริกนรกครับน้ำพริกนรก อันนี้น้ำพริกนรกปลาย่าง ตัวนี้น้ำพริกนรกนรกแมงดา ตัวนี้น้ำพริกนรก กุ้งครับ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้เนาะ เพิ่นส่งมา ให้ชิมให้กินเบิ่ง เห็นว่ามันกินแซ่บ นะครับ ว่ามันอร่อยก็อยากให้กินด้วยขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ ก็สิชิมชิมเบิ่งเนาะ อันนี้รู้รู้จักรสมันแล้วล่ะแจ่วตัวนี้แจ่วอ่าซื้อมาจากร้านแม่อุบลนะครับร้านแม่อุบลอยู่ ขายอยู่เลยตลาดไปนี่แหละ แล้วก็ผักนะครับผักก็ไม่ เยอะแยะหรอกมะถั่ว หน่วยหนึ่ง มะเขือหน่วยหนึ่ง กับผักบุ้งนะครับผักบุ้งมี ยอดผักบุ้งอ่าผักแพรวใบหูเสือนะครับ กินเป็นผักวันนี้ เดี๋ยวสิมาซิมแจ่วเบิ่งก่อน นะครับ อ่าอันนี้เป็นน้ำพริก น้ำพริกอ่า กุ้งนะครับ เป็นน้ำพริกกุ้ง ขอบคุณผู้ที่ส่งมาให้เด้อ อยากเห็นมันแซ่บอยากให้กินนำเนาะ ก็ง่ายๆครับมื้อนี้อาหาร อาหารยามมื้อแลงก็บ่มีหยังหลวงหลายนะครับ กินส่ำนี้ล่ะ อืม เออ มาแล้ว ก็คงจะขอตัก เอาจักช้อนหนึ่งเนาะ อ่า กินน้ำพริกกุ้ง อันนี้ปิดไว้ กินได้นานครับ หนึ่ง แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำพริกแมงดา อืม ขาดซ้ำ น้ำพริกแมงดา อืม ได้แล้ว มัน มัน มันจะเป็นคนละอันนะครับ เป็นน้ำพริก พริกป่น น้ำพริกแมงดา อันนี้สิ ไว้มุมนี้ อ้าว มันจังค่อยสิบ่ลืม ตัวนี้เป็นน้ำพริกกุ้ง อยู่มุมนี้ น้ำพริกแมงดาอยู่มุมนี้ อ่ะ ทีนี้น้ำพริกปลาย่าง ว่าซันเดย์ตัวนี้ น้ำพริกปลาย่างครับ เปิดกันเลย เอา ขาดซ้ำ แกะ อืม ได้ค่อยสิออก จังได้ค่อยจะได้กินล่ะ ฝาเปิดยากจักหน่อยเนาะ โอ้ นี่ออกมาแล้ว เว้ย มันบ่ได้แกะ ยากปานนั้น น้ำพริกปลาย่าง เนี่ย เอามาไว้มุมนี้ ค่อยสิจื่อได้ เรียกซื้อมาซิมพร้อมกันเนาะ นี่ครับ ก็ตักมาเป็นสามกอง น้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกแมงดา น้ำพริก อ่า กุ้งนะครับ แต่มากินกับ ปลาอบ มากินนำกันครับ แซ่บๆ นำกันข้าวแลง กับข้าวร้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ แล้วชิม ชิม ชิม อ่า อ้าว อันแรกเป็นน้ำพริกกุ้งเนาะ แล้วก็แมงดา น้ำพริกแมงดาครับ โอ้หอมมาก หอม แล้วก็ น้ำพริก ปลาย่าง น้ำพริกปลาย่าง นี่ตายังบ่เนาะ อืม กาของเพิ่น ส่งมาจากสารคาม ขอบคุณนะครับที่ส่ง ส่งมาให้ อ่า อย่างน้อนี่เนาะ จัดจำหน่ายโดยอีหลาคำแพง น้ำพริกอีหลาคำแพงครับ ถ้าว่าลิ้นของกำนันแย้ม เป็นลิ้นผมปากผมเนี่ย ผมชอบนะครับ ชอบ อร่อย แซ่บ กลมกล่อมก็คือ บ่มีแนวกินเนี่ย ก็คือแค่แค่นี้ปุกเดียวก็เอาอยู่ กินกับผักเข้าไปครับ นี่เก็บกินได้หลายครับ น้ำพริก อีหล่าคำแพง จากสารคาม แต่ว่าสำหรับผู้ เพิ่นส่งมาก็คงจะ ขอ ไม่เอ่ยชื่อเนาะ กินอีกขึ้นมา ฝนกำลังจะตกครับเมื่อกี้เนี่ย ครึ้มมาก แต่บ่ล่มดอก ลูกค้าเพิ่งออกไปเมื่อกี้เนี่ย ทำงานก็มาช่วงบ่าย ทั้งร้องเพลงที่ทำดนตรีแล้วแล้วก็ มาใส่ไก่คือเข้าเพลงใหม่นำ เข้าเพลงใหม่พร้อม ถือว่าใช้ได้เลยครับ เข้ากันกลมกล่อมเลย ที่ลองคนใส่กันเบิ่งว่าเนี่ย คนใส่กันเลย สูตรสามอย่างบัดนี้ <laughs> เอ้อบ่เห็น เอาลงจักหน่อยเนาะ เอาลงจักหน่อย อันนี้กระเทียม เป็นกระเทียมที่กินกับต้ม อันนี้คนคนใส่กันสามสามอย่างเลย รวมมิตรบัดนี้ น้ำพริกปลาย่างน้ำพริกแมงดาแล้วก็น้ำพริกอ่า กุ้ง จำรวมมิตรเลย อืม <laughs> ใช่เลยครับ รสชาติอร่อย เขาเจ้าคุยกันอยู่บ้านเตา แต่พยายามจะ ลดอาหารประเภทมันๆเนาะครับอืม เราทั้งผลบ่มีคนหันไปหยังกระดอกกระเดียเนี่ยนะ <laughs> โอ้ย ก็ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณ ศิลปินนักร้องหมอลำ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ถึงมา มาใช้บริการมาให้ผมได้รับใช้บริการไม่ขาดสาย งานทำบ่ว่างมือครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี แม่ๆพ่อๆแม่ๆพี่น้องทั้งหลายเนาะครับ จาก เอฟ ซี ของ Facebook เฮานี่แหละ YouTube เรานี่แหละ ที่มาเม่นให้กำลังใจกันทุกคลิปนะครับ หรือว่าสิเป็น ถึงสิเป็นคลิปบ้านๆถ่ายง่ายๆอยู่ง่ายๆ ถ่ายหยาบๆ ถ่ายแบบบ่ตัดต่อ เพิ่นก็ให้กำลังใจมามา ติดตามเบิ่งเนาะ ก็สิเฮ็ดต่อไปล่ะครับเฮ็ดต่อไป ส่วนงานก็คือส่วนงานงานก็ ดำเนินการต่อไป ในการถ่ายคลิปก็คงจะ เน้นหนักมาถ่ายที่ โต๊ะกินข้าวนี่ล่ะ พอได้เว้าคุยกันเนาะ เห็นเขาเว้ากัน ดูความเคลื่อนไหว ทางบ้านเฮา อันแต่ละมื้อนะครับก็คือจั่งมื้อเนี่ยวันที่สามสิบ มีนาคมมื้อวันสิ้นเดือนแล้วล่ะ เดือนที่สามของปีหกสองก็ผ่านไป มื้ออื่นก็ย่างก้าวเข้าในเดือนที่สี่ นะ สามเดือนแล้วเด้ล่ะปีเนี่ย ปีหน้าเข้าไปบึดเดียวสงกรานต์เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสงกรานต์เนี่ยสงกรานต์ที่สิฮอดเนี่ยมันสิโดนมื้อปานใด เวลามันแล่นไปเร็วเร็วดอกไวไว เวลาแล่นไปไวไว <laughs> แล้วเงินเก็บมีส่ำเก่า <laughs> ผ่านไป สิ้นเดือนปั๊บ <coughs> มันก็มี รายจ่ายมีค่าที่ต้องใช้จ่ายประจำเดือน ที่ขาดบ่ได้ค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารยุกยา อ้าวหลานน้อยมาแล้วมาจากตลาดแล้ว ซื้อของเตรียมตัวไว้จะไปวัดบุด้วย ซื้อของมากินเขาด้วยนะครับ หลานสาวใบเตย มันได้ของเล่นมาพร้อม ล้างถ้วยกุ้นกุ้นลงมาเนี่ย เพื่อ <laughs> หลานมาเตยมาเนี่ย
แม่กับปู่รีวิวด้วยอ่ะ
อืม
เอาปอกไข่ให้ปู่ด้วยอ่ะ
อะไรนั่นเนี่ยเอ้าบุกออมสินตัวเนี่ย
บอก
ออมสิน ออมสินเขาแถมแล้วเนี่ย ใช่ไหม หรือทำไมเรียกเขาตัวบุ้มบุ้ม <laughs> โอ้เรียกเรียกมาแล้วมันตกป่ะ ไม่เป็นไรเอาตังใส่มันก็ไม่เน่าหรอกเนาะ
ป่า
อ่าซื้อของเล่นมีปลา โอ้ร้านเช้าได้ของเล่นมา
ป่า
เท่าไหร่เลยนี่
สวย
สามสิบบาท เอามันเป็นตกปลาตัวนี่นี่นี่คันเบ็ดนี่คือคันเบ็ดนั่น
เจ็ด
คันเบ็ดมีปูปลาดาว มีปลาหมึก
แกะแกะ แกะ แกะดู
ปลามันจะ
แกะดู
สุกเกินน้อยหนึ่ง แต่ว่ายังพันได้ขม
ไก่ เหล่าไก่ยามา
ครับ ไข่เยี่ยวม้าเหรอ
ไก่ยามา
วันนี้อร่อย
เหนียว
น้ำพริกนรกอร่อย
เหนียว อร่อยเหรอ อืมอืม อืม อืม
มาทำอะไร
ว้าวป้า
อืม
อันนี้ใส่ชื่ออะไร
วันนี้ปลาวาฬ
เพราะ
ปลา
มาไป
มันเคย
วาฬหรือปลาฉลาม
สีส้ม
เพราะที่หนูเคยกินไง
มาเฮ็ดให้ลูกแหมเธอ
เคยยัง
นี่เด้ อั่น เฮ็ดคันเบ็ดให้เขานี่เด้
เป็ดตกปลา
เฮ็ดบ่เป็นเดะนี่
อันนี้
อะ
อาหารเสริมมาเมื่อกี้ปลาอันไข่สีชมพูคือไข่เยี่ยวม้าอืม
เบิ่งแหน่
เฮ้ยน่าใส่
นี่ครับ
น่าใส่อันนี้
เอามากินจ้ำจ้ำกินกับมันน้ำพริกนรกเป็นจั่งใด
อุ้ย โถ ได้ปลามาแล้ว
ได้ปลามาแล้วทำอะไรกิน
ปลาละ เฮ้ อืม สีดำ เย้
อืม
ได้ปลามากินแล้ว
<laughs> อิ่มไหม
อิ่มแล้ว ดีใจเลยที่สีปลา ที่กบแล้ว แล้วก็อีบัม
<laughs> ยาดมผู้เฒ่าครับ
อืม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 
ดมบ่เซาดมบ่เบิดดอก ยาดมผู้เฒ่า
อืม
เพิ่นว่า
อืม
ฮักลูกส่ำบักตาล
อืม
ฮักหลานส่ำบักพร้าว
อะไร
เบิ่งเบิ่งใส่กันโลด ระหว่างบักพร้าวกับบักตาลฮักผู้ใดหลาย
ป้าป๋าทำอะไรอ่ะ
ทำเบ็ดให้หนูนี่ไง
ทำแบบแบบไหนอ่ะ
ก็ทำเบ็ดมาตกปลาไง
ยักเบ็ดเห็นไหม
ก็ต้องมาห้อยใส่ตรงรูมันมีรูอยู่เห็นไหม
หนูเข้าใจคำว่ายักเบ็ดไหม
รู้ แล้วกดดี
เกมอันนี้เขาจะฝึกให้เรามีสมาธิ เห็นไหมทำให้มีสมาธิที่จะพยายามที่จะเอาเบ็ดเกี่ยวกับไอ้นั่นให้ได้
จะเบ็ดจะเบ็ดเกี่ยวตรงนี้ให้ได้เนี่ยตรงห่วงเห็นไหมห่วงมัน นี่เห็นไหมห่วง
นี่เอาห่วงตัวเนี้ย มาเกี่ยวเข้ากับรูมัน อืมรู
เอาอันนี้เหรอ
ใช่ ไม่ใช่จับแบบนั้นนะ แต่เขาให้เอาเอาหย่อนหย่อนลงไปแล้วก็เอาไปเกี่ยวเอา
เนี่ยเอาเนี่ยย้อนลงมา
แซ่บครับ โอเค สำหรับเขาครับน้ำพริกนรกวันนี้ แซ่บครับกินกับผัก ปิดท้ายด้วยไข่เยี่ยวม้า ข้าวแลงก็บ่ต้องหยังหลวงหลายดอกครับ ถ้า งด
ว้าวปูได้นี่
ค่ะ งดอาหารที่เป็นของมันๆได้มันก็จะดีเนาะครับ ครับกินแต่ปลานี่ล่ะปลาแห้งนี่ ถ้างดคักหลายก็เป็นโรคขาดอาหารตายแล้วบัดนี้ <laughs> บ่มีขาดสารอาหาร ก็ไปอีกแนวหนึ่ง สรุปแล้วกินคือเก่าแต่ว่าพยายาม ลดลงเนาะ อ้วนมันอ้วนเกินไปครับอ้วน อ้วนหลายก็อยู่ยาก
ปูเจาะให้ดูหน่อย
งหงายขึ้นเนาะ ฮะ ต้องพยายามนี่ เราต้องตั้งสมาธิให้มันมั่นแล้วก็ไม่ไม่ต้องจับ ก็คือเอาเชือกแล้วก็ทำแบบนี้ พยายามที่จะเอาเอาอันนี้ไปหย่อนหย่อน ให้มันโดน มันโดนรูมัน นี่ไง แบบนี้ทำได้ไหม เขาเรียกว่าให้ฝึกสมาธิ ให้มันนิ่ง <laughs> โอเคครับ
อื
สำหรับคลิปนี้เนาะกินข้าวแลงกับน้ำพริกนรกอืม
ม
น้ำพริกนรกใครมันกระส่งมาจากอันผมบ่ได้นับแต่ว่ามีหลายกว่านี้อยู่ ก็คือทั้งหมดมีสามรส มีน้ำพริกนรกอ่าของอิหร่าบ่อยู่ในนี่ อ่า จำหน่ายโดย อีหลาคำแพงนะครับน้ำรสของอีหลาคำแพง จากสารคามหรือจากไสกะบ่รู้
พูดแบบนี้เหรอคะ
ยังยังน่าจะสารคามเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นส่งมาจากสารคามเนาะ มาให้กินแซ่บนะครับ
โบได้แล้ว
รสแมงดาว้าว
หนูทำได้แล้ว
หนูก็สมาธิดีนี่ รสแมงดา รสกุ้งแล้วก็รสปลาย่าง สามรส สรุปว่าไม่แพ้กันแซ่บคนละอย่างแซ่บคนละแบบ กินได้กินกับข้าวได้เลย หิวหิวข้าวฮ้อนๆตุ้ยเลย อ่ะมากินปิดท้ายด้วย ไข่เยี่ยวม้าครับบัดนี้ ไข่เยี่ยวม้า พ่อไปเตะซื้อมาเมื่อกี้นี่กับสาวร้านสาวนี่ละ ไปตลาดซื้อมา ไข่เยี่ยวม้ากินจังซี่ก็ได้ครับ
ว้า ว
บ่ฮิ ผมกินบ่ฮิจักแนวกินได้เบิดซุแนว บ่กินแต่ ปลาฤาษี
ได้แล้วมันหนึ่ง
<laughs> กินเพื่อทุกคนครับแล้วก็ ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ปูดูนี่ค่ะปู
อ้าวใบเตยสวัสดี
สวัสดีค่ะ